สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นิโคลัส ฐานิสโร จากวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย มานำปฏิบัติธรรม และให้ธรรมะกับชาวท้องถิ่น โดยกิจกรรมตลอดช่วง สาม วัน สอง คืน นอกจากจะส่งเสริมให้ชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมและฟังธรรมอย่างเต็มที่แล้ว ยังได้ปลูกฝังชาวท้องถิ่นให้มีความรู้ความเข้าใจในพระพุทธศาสนาเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งได้ทราบและเข้าใจถึงมโนปณิธานของครูบาอาจารย์และหมู่คณะที่จะแผ่ขยายสันติภาพโลกผ่านสันติสุขภายใน โดยชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้มีสองรูปแบบคือแบบลงทะเบียนพักค้างที่วัด ซึ่งให้สิทธิ์ชาวท้องถิ่นที่ลงทะเบียนพักค้างก่อนเพียง สิบสี่ ท่านแรกเท่านั้น ส่วนที่เหลือเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมแบบไปกลับไม่พักค้าง รวมแล้วมีผู้มาร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบ ท่าน สำหรับท่านที่พักค้างจะได้ฝึกถือศีลแปด สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และรับบุญต่างๆด้วย ซึ่งนอกเหนือจากการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นแล้ว ชาวท้องถิ่นยังได้รับฟังธรรมะพิเศษในหัวข้อต่างๆ อาทิ ข้อควรปฏิบัติต่อพระสงฆ์ ประวัติครูบาอาจารย์ นิวรณ์ห้า และการแก้ไขเป็นต้น และยังมีกิจกรรมต่างๆที่สนับสนุนให้ชาวท้องถิ่น มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีขึ้น อาทิ การเดินจงกรม และการตอบข้อซักถามจากพระอาจารย์ ส่วนในวันสุดท้ายของการจัดปฏิบัติธรรม ชาวท้องถิ่นได้มีโอกาสเรียนรู้วิถีชาวพุทธ ด้วยการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรกริวบรอม กัลยาณมิตรเพชรสาครเมฆดารา และกัลยาณมิตรดอกเตอร์สุพิชาปั้นประเสริฐ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งจากการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ชาวท้องถิ่นต่างได้สัมผัสถึงความสุขที่แท้จริงภายใน ได้ความโล่งว่างเบาสบาย บางท่านได้ความสงบสว่างภายใน บางท่านกล่าวว่าเป็นครั้งแรกที่ชีวิตได้ใกล้ชิด และได้พบดวงตะวัน มีความสุขอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และยังได้รับความรู้ธรรมะที่สามารถนำไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ได้แรงบันดาลใจในการกลับไปปฏิบัติธรรมทุกวันหลังจากจบโครงการ จึงนับได้ว่าการจัดปฏิบัติธรรม สาม วันในครั้งนี้ ถือเป็นอีกก้าวของการพัฒนาศรัทธาให้เกิดขึ้นในจิตใจของชาวท้องถิ่นค่ะ